ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Classic เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยนอาชีพ Monk นะครับ ก็สำหรับอาชีพ Monk นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เปลี่ยนยากที่สุดในเกมนี้เลยนะครับ ก็สำหรับสถานที่ที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นทางทิศตะวันตกของเมืองพอนเทล่านะครับ ก็จะเป็นวิหารร้างนะครับ เราก็จะมาคุยกับ Monk คนนี้นะครับ อ่านะครับ ให้เราเลือกข้อสองนะครับ อ่านะครับ แล้วเราก็เลือกข้อสองนะครับ ข้าต้องการเป็นม้อง อ่านะครับ เราก็จะได้ quest มานะครับ อ่านะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้เราเดินลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ อยู่ล่างสุดของแมปเลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ อ่า จากนั้นให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ ให้เราตอบข้อแรกนะครับ อ่า นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะให้เรานำเอาสิ่งของมาให้นะครับ ก็เนี่ยนะครับ ของผมจะได้เป็น ห้า solid shell นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ shell นะครับ ห้า ซีกอนนะครับ ก็ดูซิเรามีอะไรบ้าง ไม่มีเลยสักอย่างนะครับ โอ้โห แต่มีคนมาตั้งขายนะครับ solid shell solid shell มีไหม solid shell มีอยู่นะครับ อ่า ซีกอนมีอยู่นะครับ แต่ shell โอ้โห shell มันต้องใช้ ยี่สิบ อันนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหว อันละสาม อ่า ผมจะซื้อ solid shell ห้า อัน สองหมื่น สำหรับ อ่า shell นี้ก็ไปหามาจากพวก monster ทั่วไปนะครับ พวก อ่า แมลงวันพวกนี้นะครับ ก็หาไม่ยากนะครับ เป็น monster อ่อนๆนะครับ แล้วก็ซีกอน อันนี้ซื้อได้จากเมือง อ่า เมืองกิฟเฟนนะครับ ร้านค้าที่อยู่ล่างเมืองกิฟเฟนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ไปหามาจาก อ่า เคใหญ่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัวพ่อค้าไปซื้อมาจากเมืองกิฟเฟนแล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า ซีกอน แล้วก็ shell อันนี้ก็หาง่ายๆนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็เอาของมาครบแล้วนะครับ ก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เขาจะให้เราไปหาแม่ชีที่อยู่ในสุสานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คุยกับแม่ชีนะครับ เขาจะให้เราท่องบทสวดนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องจำบทสวดให้ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ท่องตามสคริปต์นะครับ เมื่อเราท่องบทสวดเสร็จแล้ว เขาก็จะให้เราไปหาบาทหลวงที่อยู่ทางด้านซ้ายของแผนที่นะครับ เราก็จะไปกันเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของแผนที่นะครับ ก็เลือกข้อแรกนะครับ แล้วก็ข้อแรกนะครับ ข้อสองนะครับ ข้อสี่นะครับ ให้เราเลือก อ่า เก็บเห็ดนะครับ จากนั้นก็ให้เราเดินมา ตรงกลางแมปนะครับ ก็ในส่วนนี้เขาจะให้เราเลือกเก็บเห็ดกับ อ่า วิ่งมาราธอนนะครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็นเก็บเห็ดนะครับ พอวิ่งมาราธอนนี้มันจะใช้เวลา อ่า นานกว่ากันหลายเท่าเลยนะครับ อ่า ก็ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปข้างในนะครับ เลือกข้อแรกนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการหาเห็ดที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ก็เราจะใช้เห็ด อ่ามันจะมีสองชนิดนะครับ อ่าชนิดแรกเราจะใช้สามสิบอันนะครับชนิดที่สองก็ใช้สิบห้าอันนะครับ ก็ต้องเดินหากันสักหน่อยนะครับเพราะว่าเห็ดมันก็ ไม่ได้ขึ้น เยอะมากมายนะครับนี่ครับ มัสลูมนะครับ ให้เราตีไปนะครับ ก็ให้ระวังแมลงสาบไว้ด้วยนะครับเพราะมันจะมาขโมยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเนี่ย เห็ดอันนี้นะครับ Orange Glory Mushroom นะครับ นี่ครับ แถวสุสานก็จะมีอีกนะครับ ก็ถ้าเราตีไปแล้วมันก็น่าจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ไม่มี ก็ต้อง ใช้เวลานะครับ หรือว่าถ้าใครมีตังก็ซื้อเอาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ กอคลิปไปข้างหน้าเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็หาเห็ดมาครบแล้วนะครับ เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ จากนั้นให้เราเดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ มาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้มันจะเป็นเขาวงกตนะครับ ก็ ให้เราทำการเดินนะครับให้ไปถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ระหว่างทางมันจะมีพวกซอมบี้นะครับมาคอยขัดขวางเรานะครับก็จัดการนะครับ เราจะมองไม่เห็นทางเดินนะครับเราต้องอ่า ต้องใช้วิธีการเดินสุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายบู๊ก็สบายหน่อยนะครับ เออที่จริงมันก็สายบู๊อยู่แล้วนี่หว่า <laughs> พอเราจะเปลี่ยนเป็นม้องนะครับ อ่าเดินลงมาข้างล่างอ่าแล้วก็มาทางนี้อ่าขึ้นบนหน่อยนะครับ อ่ามาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อยแล้วก็ลงล่าง ลงเสร็จ ตัน ก็ขึ้นบนนะครับ ก็เนี่ยเดินสุ่มๆไปนะครับ อ่านี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่ นี่แล้วก็ลงมานี่แล้วก็ นี่มาทางนี้ชิดกำแพงแล้วก็ ทางนี้แล้วก็นี่ อืม เจอมัมมี่นะครับ เจอมัมมี่ก็แปลว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ อ่ะก็เจออีกแล้ว อ่ะ เดินหนีไปเลยได้ไหม อ่านี่ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปอ่า ข้างในนะครับ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนเดิมนะครับ อ่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับ ให้เรามาที่ด้านล่างนะครับ มาที่ข้างล่างห้องที่เราเข้าไปส่งของห้องแรกเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับ อ่ะก็คุยกับ บาทหลวงคนนี้นะครับ ก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับ อ๋อ ก่อนอื่นให้เรากิน อันนี้ก่อนนะครับ กินโพชั่นนะครับ อ่ะ กินเสร็จแล้วเราก็ ตอบคำถามนะครับ เจ้าจะอุทิศชีวิตเพื่อพระเจ้าใช่หรือไม่แน่นอน เจ้าจะนำพรสวรรค์ของเจ้าใช้เพื่อตนเองหรือเปล่า ไม่ ท่านจะลังเลในการตัดสินโทษผู้ที่ขัดคำสั่งพระเจ้าหรือไม่ ไม่ ท่านพร้อมที่จะร่วมมือกับผู้อื่นเพื่อจู่โจมพวกที่ขัดคำสั่งพระเจ้า เพื่อภารกิจนี้หรือไม่แน่นอน เจ้าจะช่วยเหลือผู้อื่นในการเป็นผู้นำเหล่ามอนสเตอร์หรือไม่ ไม่ เจ้าพูดกับผู้คนปกติเช่นเดียวกับคนในสนามรบใช่หรือเปล่า ไม่ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นผู้ลงทัณฑ์แทนพระเจ้าและสละชีวิตเพื่อพระเจ้าใช่หรือไม่ ใช่ เจ้าจะสาบานต่อสิ่งที่เจ้ารับรู้มาทั้งหมด หรือไม่ ข้าสาบาน อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็เป็นม้องแล้วนะครับ โอ้โห อย่างเท่เลยนะครับ ได้สนับมือมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพม้องครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ